สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ เบิ่งนะพี่น้องรถพยุทธอยู่ในน้ำเป็นได้สิออกได้เอาแต่คันอยู่เทิงโคกก็ติดอื้ออื้ออยู่เดี๋ยวบ่ทันได้ขึ้นได้อยู่นี่ครับ สายฟืนสายไฟหิมแซ่น้ำหมด รถติดหมดแล้วสุคันเลยเดี๋ยวนี้ อืม ขยับบ่ได้ยับบ่ได้พี่น้อง ติงบ่ได้แต่ละคันฝนก็บ่ทันเซาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จั่งได้สิขึ้นได้ เสียผ้าข่อยลอยน้ำอ่องลองเลยเมื่อคืนนี่ ติงว่ารถเฮาขยับได้บ่นี่ มันบ่ลมแต่มันหมุนนี่เด้นี่ล้อนี่เนี่ย เสื้อผ้าข่อยยังจักผืนบุ ลอยน้ำอยู่พุ่นน่ะ โอ้ นี่เราถือกบ่กุ้งติ เออคือบ่ไปใส่หนองพุ่น บ่ได้ใส่แมคโครตินี่ เข้าได้บ่ล่ะหน้าเวทีอะ เข้าไปเอาของได้บ่ล่ะ
เขาได้ครับ ฟรีฟรีเลยครับ
เออ
เป็นอย่างนั้นเนาะ ผม
นี่แหละค่าอยู่สภาพนี่แหละนี่ขึ้นได้บ่เนี่ย อืมมันนี่ ขึ้นได้บ่ล่ะ รถ
นั่นแหละว่านั่นมันจะเอาขึ้นลงเนี่ยแดกขัน
ได้ เก็บสายไฟแล้วเก็บสายไฟให้มันเหลือตั้งแต่นั่นแหละให้มันเหลือตั้งแต่ไฟเดินไปหาคันแล้วสตาร์ทเครื่องปั่นตัว แต่ว่าเอาเส้น
แล้วก็ปีนขึ้นทัดเลยแล้วก็เชือกมัดย้อนลง
เอาเส้นอื่นออก
เล็กมันหมื่น
เอา บ่รู้แล้วครับ อะไรคัน ปั่นเครื่องปั่นผู้ใดอยู่ถึงที่กันอยู่เราบ่อยู่แล้ว
บ่เอาเก็บเก็บสายลงมาเหมือนกันไหมให้มันเหลือตั้งแต่สายนั่นไหม ในแบงค์อยู่ไสล่ะ แบงค์ไปใส่เหรอ แบงค์อยู่ทั้งรถคันไหน แบงค์อยู่รถคันไหน ผู้ให้แบงค์มาเบิ่งเครื่องปั่นให้ติล่ะ บ่นอนทั้งนี้ติบอกแบงค์ โอ้ยสอกจะได้บัดทีเหนียว
ต้องเอารถปั่นไฟกับตัวนี้ออกก่อนก็สิไปได้บัดนี้ ต้องติดเครื่องเอาหลอกลงก่อน
แต่ว่าเห็นในแบงค์ว่าซั่นดิ รถเขาออกทางพุ่นได้บ่น่ะ ออกซ้ายพุ่นได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับ แต่ว่า แต่ว่ามันสูงแฮง
เออ
สูงรถรถบัสรถบัสไปบ่ได้เด้อล่ะรถ
ย่านมันมึนติ
คันไปได้ก็คือผมต้องถอยไปพุ่นแล้ว รถหกล้อ
ผู้ใดเห็นดอกแบงค์บ่ซั่นดิ ไปหาปูมาละปูไข่มันมาติดเครื่องปั้นเอาอันลอกลงจากบาด โอ้ยเล่นจังไดอีเมียหังอยากเล่นคือหยังนี่ตัว อืม สาดเสียติบัดนี้ น้ำหาปุกหัวหน้าแบงค์ด้วยอยู่ไส โอ้ย ฝน แห้งฝนลมโอ้ยใครตัวเวทีแข็งแรงอยู่พี่น้อง มืด มันน่ะแบ่งอยู่บ่ล่ะ แบ่งอยู่คันไหน
แบงค์ยกคันพูดนะครับ
มีไอ้บักแบ่งติดเครื่องให้นะซั่นดิ ปลุกใส่มันก็บ่ติง เพราะว่าปลุกหัวหน้าแบ่งให้นะ ลุกแล้วติ เออเออ ให้มันถอดสายออกหมดมันเหลือตั้งแต่ แต่ทั้งถึงไอ้เรียนเขามาเอาของได้อยู่บ่พ่ออ้วน รถพอวันออกได้บ่ล่ะคืออื้ออื้ออยู่พุ่น ของอันนี้ขึ้นได้บ่เนี่ยของอัน เกี้ยงขึ้นได้บ่บุ คือฟ้าวลุกขึ้นมาเถอะลูกคือบ่พากันนอนอยู่หั่นก่อน รถยังมื้อนี้ยังบ่ทันได้ติงได้ยาคันอยู่ คือเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมติ แบ่งมาแม่ล่ะมัด ไล่สายไฟให้เอาลอกลงมา มาไล่สายไฟออกมันเหลือแต่แต่ตัวลอก ฟ้า ถือว่าแข็งแรงอยู่ดิ ไม่ไม่ละลุกเอาให้เขานี่ลงจังหวัด ถอดสายออกหมดเห็นบ่มันไม่เหลือ ชุดเดียว ไปหยองติดตั้ง อุปกรณ์เจ้าตัวให้บักแวงติดเครื่องให้
ไอ้หยองแก้เชือกแล้ว กองเขาอยู่ไหน
กล้องเครื่องมือเจ้าอยู่ไส
กองกองเลยเนี่ยอ่านลงก่อนเดี๋ยวผมทำมันติดปัน
มาบักดำจะปั่นไฟให้แล้ว เดินไฟเลยเดินไปเลย ตกไหมเหรอต้นเนี่ย คลิปนี้สำเนียงครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง